สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึง Oppo R7s นะครับ ซึ่งเป็น smartphone น้องใหม่ที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้ แล้วก็มีสเปคที่แรงแล้วก็ราคาที่ไม่แพงนะครับ ผมจะมาพูดเพิ่มเติมในส่วนที่คนอื่นไม่ได้พูดไว้ในรีวิวนะครับ ก็คืออย่างแรกเลย ตัว เครื่องเนี่ย R7s เนี่ยรองรับ Flip Case หรือเปล่านะครับ Flip Case คือเคสที่ ปิดหน้าปิดนะครับ ที่มีเป็นเคสฝาพับอะครับแล้วเคสฝาพับบางอันเนี่ยเขาจะมีการฝังแม่เหล็กลงไปนิดนึง ตรงส่วนที่พับมาครับ ก็คือพอเปิดฝาปุ๊บเครื่องมันก็จะปลดล็อกเอง พอปิดฝาปุ๊บเครื่องมันก็จะล็อกเอง นั่นหมายความว่าถ้ามีโทษนะครับ นั่นหมายความว่าถ้ามีแม่เหล็กสัมผัสที่ตรงนี้ แล้วมันเปิดหรือมันล็อกเองเนี่ยแสดงว่าเครื่องตัวนั้นรองรับ flip case ครับ อันนี้คือแม่เหล็กกระดุมที่ผมเอามาใช้ทดสอบนะครับ โฟกัสให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้คือแม่เหล็กกระดุมนะครับ ธรรมดาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียน เอามาทดสอบปุ๊บ แปะเอาออก เครื่องปลดล็อกเองนะครับนั่นหมายความว่าเครื่องนี้รองรับ การใช้ flip case ที่มีแม่เหล็กนะครับ พอไปเอาไปทับปุ๊บ เครื่องมันก็ล็อกเองนะครับ โดยปกติ Oppo เนี่ย ต้องปิด ไว้แป๊บหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวเครื่องมันก็ หน้าจอก็จะหายไปเองแบบนี้ครับ ฮะ นี่คือเรื่องแรก นะครับ ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือ ตัวนี้รองรับการใช้งาน OTG นะครับ OTG เนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ว่าสุ่ม4สุ่ม5เราเอา OTG มาเสียบแล้วมันใช้ได้เลยไม่ใช่นะครับ เพราะผมลองมาแล้ว ผมลองเสียบเข้าไปแล้วปรากฏว่า OTG มันเครื่องมันหา ตัว ที่ผมเสียบเข้าไปไม่เจอครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปอ่านคู่มือใหม่ ปรากฏว่าเขาต้องเข้าไปที่ setting ก่อนครับ แล้วก็ไปที่ more ตรงนี้ แล้วก็ ไปเปิดตรง OTG connection ไว้นะครับ ตรงนี้ครับ ให้มันเป็นสีเขียวไว้ พอหลังจากนั้นพอเสียบปุ๊บมันก็จะหากันเจอนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ครับส่วนที่ 2 ที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องของกล้อง กล้องเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่ เราเห็นในรีวิวนะครับ ก็คือกล้องเนี่ยพอเข้ามาเนี่ยมันจะมีแยกเป็นสัดเป็นส่วนเลย คือระหว่าง photo กับวิดีโอนะครับ เราดูมันจะล้นๆดูแบบเอ๊ะมันไม่มีอะไร เราต้องจิ้มไปที่ตรงนี้ครับ มันก็จะมีโหมาให้เลือกอีกเพียบเลย นะฮะ มี more function มี normal มี ultra มีทำเนี่ยหน้าใสหน้าเด้งใส่ฟิลเตอร์พาโนรามาถ่ายภาพแนวยาวครับ ภาพต่อๆกันแล้วครับ HDR แล้วก็ GIF slow shutter ก็ได้ Audio Photo Super Macro อันนี้ที่ผมจะพูดถึง นิดหน่อยนะครับในนี้ก็คือ อันแรกเลย เวลาเราเข้าไปเซตกล้องนะครับ ตรงนี้ครับมันจะมีเป็นรูปฟันเฟืองครับจิ้มเข้าไป ฮะมันสามารถเซตresolution ได้นะครับ ก็คือ เอาเป็น 13 ล้านพิกเซล ก็ได้ หรือในโหมดวิดีโอจะเป็น HD ธรรมดาหรือ Full HD ก็ได้ แต่โดยปกติก็ใช้ Full HD ไว้ก่อนนะครับ ตั้งเป็น tap shutter พอ tap แล้วก็ถ่ายภาพ ตั้งเวลา อันนี้ มีอีกอันนึงที่อยากพูดถึงก็คือ voice shot นะครับ ก็คือเราใช้เสียงในการถ่ายภาพนะครับเนี่ยฮะมันจะขึ้นบอกว่าถ้าเกิดคุณพูด color หรือพูด cheese เนี่ยกล้องก็จะถ่ายเองนะครับ แล้วก็ อันนี้ครับ grid นะครับ แล้วก็มาลองถ่ายกันดูนะครับเนี่ยเขาบอกว่าให้เราพูด color หรือ cheese เนี่ยกล้องมันจะถ่ายเองนะครับ เนี่ยถ่ายแล้ว เดี๋ยวลองพูดใหม่นะครับ color แสดงพูดผิด cheese ถ่ายแล้วเห็นไหมครับ ลองถ่ายแบบเป็นเรื่องเป็นราวหน่อย cheese เนี่ยฮะถ่ายออกมาเรียบร้อยแล้ว ฮะไอที่ผมพูดชีสเมื่อกี้ฮะถ่ายออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมเปิดแฟลชไว้แล้วก็สีมันก็จะแปลกๆนะครับเพราะเป็นแฟลชมือถือนะฮะ ก็คือมันสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดนะฮะโดยที่เราไม่ต้องไปโหลดแอปเพิ่มนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอ เอา ซึ่งมันก็มีประโยชน์นะครับไอ้ voice shot เนี่ยคือบางทีไปถ่ายเซลฟี่กับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ไม่ต้องมานั่ง เอื้อมมือไปกดก็จัดองค์ประกอบให้ดีก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ครับแล้วก็ในส่วนของ หน้าของแอปพลิเคชันนะครับ มันจะ ไม่มีแอป Drawer นะครับ ก็คือจะแบบแอปก็จะอยู่ที่หน้าจอเลยครับ แต่ทีนี้ที่คุณเห็นเป็นอย่างนี้ก็คือผมจัดระเบียบ มัน แบ่งประเภทการใช้งานของมันนะครับ ซึ่งมันก็ แล้วแต่วิธีใครวิธีมันนะครับ ก็คือผมทำอย่างเงี้ย ผมทำแล้วผมเข้าใจง่ายหาง่าย รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ ก็อันนี้ก็แนะนำให้ลองทำดูวิธีทำก็ไม่ยากครับ ก็แค่ สมมติคุณจะเอา2แอปเนี้ยที่เป็นแอปเกี่ยวกับธนาคารเนี่ยไว้รวมกันคุณก็แค่จิ้มค้างแล้วก็วางไปทับอีกอันหนึ่งมันก็จะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์มันได้ว่าเป็นชื่ออะไรที่เราต้องการก็ได้นะครับ แล้วสมมติว่าเราไม่ต้องการแล้ว เราไม่ต้องการเอามารวมกันแล้วเราก็จิ้มมาอันหนึ่งแล้วก็ดึงออกมาจากโฟลเดอร์ นะมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมฮะ ก็ ทีนี้มีอะไรอีกล่ะ ที่เราควรพูดถึง ก็ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้โดยเข้าไปที่ฟอนต์ออนไลน์เหมือนอย่างที่ผมเคยบอกไว้แล้วว่า ฟอนต์เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนยังไงนะฮะแต่หน้าฟอนต์ก็เหมือนเดิมฮะโหลดช้าเหมือนเดิม ครับอีกส่วนหนึ่งที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับคือส่วนของ Gesture and Motion นะครับอย่างที่รู้ๆกันว่า Oppo เนี่ย มีเป็นเรียกว่าค่อนข้างเจ้าแรกๆหรือเรียกเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่ง Gesture อะไรก็ได้ครับก็คือเป็น ถ้าเป็น smartphone รุ่นแรกๆครับที่มีการ tap ออกมาแล้วก็มีการ3นิ้วแคปหน้าจอซึ่งมันสามารถเข้าไปตั้งได้นะครับว่าเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย double tap คือ wake up นะฮะ tap 2ครั้งคือเปิดจอนะครับอันนี้มันวาดมือเป็นวงกลมจะ เปิดกล้องเลยโดยที่เราไม่ต้องปลดล็อกนะฮะ Music Control อันนี้ผมก็ไม่เคยลองใช้เหมือนกันแล้วก็ วาดมือเป็นตัว V ก็จะสามารถเปิดไฟฉายได้เลยโดยที่เราไม่ต้องปลดล็อกและในขณะเดียวกันเราสามารถเพิ่มเข้าไปอีกได้อีกนะฮะ ซึ่ง ผมว่า อันนี้ ก็ดู เรียกว่าไงดีคือ ใช้ไม่หมดเลย <laughs> เยอะจนใช้กันไม่ถูกเลยนะฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์ก็ค่อนข้างแม่นนะฮะ แล้วก็มีเนี่ย tap ปุ่ม home 2ครั้งเพื่อปลดล็อกเลยเห็นไหมครับ แล้วก็เปิดกล้องโดยที่เราใช้หลายๆนิ้ว น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิด เนี่ยฮะ tap พอลากมือปุ๊บมันก็จะเข้ากล้องให้เองโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเข้าแอปกล้องครับ แล้วก็นี่มีเนี่ยสองนิ้วลาก2นิ้วขึ้นลงเพื่อ เพิ่มลดเสียงเห็นไหมฮะ เสียงโทรศัพท์เพิ่มลดอะไรเงี้ยฮะ ซึ่ง Gesture นี่เยอะมากฮะต้องไปลองเล่นกันดูนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ เราไม่ผมอยากรู้หรือแล้วก็ในรีวิวไม่ค่อยมีการพูดถึงก็คือ GPS นะครับ GPS จับแม่นไหม จืด ก็ ค่อนข้างแม่นเอาเรื่องอยู่ครับใช้ได้อยู่ ครับอาจจะช้ากว่า ตัว ไฟล์7นะครับตัวรุ่นพี่ของมันนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่มากครับ ก็ได้อยู่ ครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพูดถึง ความแตกต่างของตัว R7 กับตัวในตระกูลไฟนะครับผมรู้สึกไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าผม รู้สึกว่าในตระกูลไฟเนี่ย มันจะสามารถ มี option มีอะไรให้เราเลือก ปรับแต่งได้มากกว่าในตระกูล R7 นะครับ คือ ประสบการณ์เนี่ยคือบ้านผมเนี่ยใช้ Oppo กันหลายเครื่องนะครับ แล้วก็มี ใช้ตัวไฟ 7 ด้วยแล้วครับ ตัวไฟ 7 เนี่ยมันสามารถปรับแสงไฟ notification ตรงนี้ได้ครับ ว่าเอาเป็นสีอะไรคือแบบเลือกได้เลยว่าอยากให้เป็นเวลามีคนโทรเข้ามาหรือใช้แอปนี้เป็นสีนี้แอปนั้นเป็นสีนั้นสามารถปรับได้แต่ว่าถ้าใน R7s เนี่ยตัวนี้จะไม่มีให้เลือกครับ ก็คือ มันก็จะมีบอกมาแค่นี้ฮะในส่วนของ Easy Light นะครับ ก็คือมีแค่นี้ว่าเอ้ยนี่มันจะบอกขึ้นตอนแบต เหลือน้อย ตอนชาร์จ กับตอนแบบมีคนทักเข้ามาหรือมีการแจ้ง notification แจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่คือจะไปปรับลึกไม่ได้ฮะ แล้วก็ ส่วนอื่นๆก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ยังไงก็แนะนำว่าลองเอาการรีวิวสั้นๆ ในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้รีวิวไว้ของผม ลองไปพิจารณาดูนะครับ ว่า เผื่อจะเป็นข้อมูลเอามาใช้ได้ในตอนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ โอเคครับ จบแล้วครับ